สวัสดีเพื่อนๆชาว Mercular ทุกคนครับ กับผม พี จี เค พี่เจน เดี๋ยวนี้นะครับ อาการออฟฟิศซินโดรมเรียกได้ว่าเป็นกระแสยอดฮิตเลยครับ ไม่ว่าจะสายทำงานหรือว่าสายเล่นเกมหน้าคอมนะครับ จะต้องประสบพบเจอกันมาอย่างแน่นอนครับผม เดี๋ยวปวดคอบ้างปวดหลังบ้าง บิดแต่ละทีนะครับ คอยหน่อย อื้อหือโอ้นี่ดังจริงเลย <laughs> บอกได้เลยครับว่าปวดเมื่อยและทรมานอย่างมากครับทำให้ผู้คนนะครับหันมาให้ความสำคัญกับเก้าอี้เป็นอย่างมากครับผมทำให้เจนต้องทำคลิปนี้ขึ้นมาครับ เก้าอี้ ergonomic ปะทะกับ เก้าอี้ gaming จะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลย มาในเรื่องของการดีไซน์ก่อนเลยครับ เพื่อนๆจำเป็นจะต้องรู้เนาะว่าตัวเองเนี่ยชอบสไตล์แบบไหนมากกว่ากันเนาะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบแนวแบบสุขุมเรียบหรูนะครับแล้วก็ทำงานหน้าคอมเป็นเวลานานๆเลยเก้าอี้ ergonomic คือคำตอบครับก็จะมีดีไซน์ที่ดูสะอาดตานะครับดู modern หน่อยๆนะก็อย่างเจ้าตัวพนักพิงนะครับก็จะเป็นเทคโนโลยี ที พี อี แบบ สาม ดี นะครับก็จะให้ความยืดหยุ่นเนาะที่สูงมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือสบายมากๆแล้วก็ไม่รู้สึกถึงความร้อนเลยนะเพราะว่าลมค่อนข้างที่จะ flow มากๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็อย่างตัวเบาะนะครับเบาะรองนั่งเนาะก็จะเป็นแบบ Memory Foam ที่จะให้ความนุ่มอย่างมากนะครับแล้วก็หุ้มด้วย Microfiber ก็จะให้ความยืดหยุ่นนะครับเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าดูพรีเมียมมากๆนะครับทั้งวัสดุแล้วก็การดีไซน์อีกอย่างนึงครับอย่างเจ้าตัวโครงเก้าอี้นะครับก็จะเป็นเทคโนโลยีของโพลิไมร์กับไนลอนนะครับที่ผสมออกมากลายเป็นโครงเก้าอี้ตัวนี้ก็จะให้น้ำหนักที่เบานะครับแต่ว่ายังคงความแข็งแรงไว้อย่างดีเยี่ยมนั่นเองสามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมเลยนะเออแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับชอบเก้าอี้ที่ดูเท่โฉบเฉี่ยวสปอร์ตนะครับก็บอกเลยว่าต้องเก้าอี้ gaming นี่แหละครับที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเบาะรถแข่ง racing car หรือว่าพวก rally car นะครับที่มีการอัปเกรดนะครับจนมาเป็นเก้าอี้ gaming ในปัจจุบันครับซึ่งต้องบอกนะครับว่าเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยเหมาะที่จะเอาไว้ใช้ทั้งดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับรู้สึกว่าชิลๆสบายๆนะครับมีพลังที่อยากจะพุ่งไปข้างหน้าอย่างแน่นอนครับซึ่งหนังที่จะใช้หุ้มเก้าอี้ gaming เป็นหลักนะครับก็จะมีพวก พี วี ซี พี ยู ผ้าแล้วก็หนังแท้นั่นเองครับอย่างเก้าอี้ตัวนี้เนาะก็จะเป็นผ้าเป็นหลักนะครับก็จะให้ feeling ที่รู้สึกว่านุ่มสบายอย่างมากเลยและระบายอากาศได้ดีอีกด้วยครับพร้อมกับโฟมภายในนะครับก็จะเป็น Memory Foam นะครับก็จะให้ความนุ่มเป็นพิเศษครับและโครงสร้างของเก้าอี้นะครับก็จะทำมาจากเหล็กกับอลูมิเนียมครับห้าแฉกที่จะรับน้ำหนักนะครับได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลกรัมเลยล่ะบอกเลยว่าใช้ได้ยาวๆนะครับแต่ข้อเสียของเก้าอี้ตัวนี้นะครับก็คือจะนั่งนานๆได้ไม่ค่อยสบายนะครับคือแรกๆอ่ะสบายอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันจะค่อนข้างกว้างนะครับแต่ด้วยที่ว่ามันไม่ได้ออกแบบตามสรีระของผู้ใช้ขนาดนั้นครับถ้าเกิดจะให้นั่งระยะเวลานานๆนะครับก็จะสู้กับเก้าอี้ ergonomic ไม่ค่อยได้นั่นเองครับ ในเรื่องของการปรับระดับนะครับเจ้าเก้าอี้ ergonomic เนี่ยแทบจะปรับได้ทุกส่วนนะครับเพราะว่าจุดแข็งของเก้าอี้เนี้ยมันทำมาเพื่อที่จะรองรับสรีระของทุกๆคนนะครับอย่างเจ้าเก้าอี้ตัวนี้ M-Branch ใช่ไหมสามารถปรับได้ทุกส่วนอ่ะตั้งแต่ที่วางแขนก่อนอันนี้จะเป็นเทคโนโลยีแบบ โฟร์ ดี นะครับก็คือจะปรับได้รอบทิศทางเลยนี่ขึ้นลงซ้ายขวาใช่ไหมแล้วก็ยังปรับด้านข้างได้อีกเนี่ยหมุนได้หมดนะครับในส่วนของพนักพิงครับจะสามารถปรับระดับได้ตั้งแต่ เก้าสิบ องศาจนปรับระดับได้สูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาเอนกำลังสบายเลยยังปรับได้มากกว่านี้อีกนะครับนั่นก็คือนี่อย่างที่รองคอใช่ไหมถ้าเป็นเก้าอี้เกมมิ่งมันก็จะปรับไม่ค่อยได้ใช่ไหมเพื่อนๆอันนี้ก็ปรับขึ้นลงก้มเงยได้อีกรวมไปถึงนี่แผ่นรองนั่งนะครับถ้าใครสั้นนะครับหมายถึงขาเนาะสามารถหดกลับไปได้แต่ใครที่ยาวหน่อยขายาวหน่อยนะครับก็จะปรับยืดไปได้สบายๆรองรับได้เต็มๆขานะครับสามารถปรับแรงหนืดนะครับของการเอนได้ด้วยนี่อยู่ตรงนี้ จะแบบว่าแรงต้านมากแรงต้านน้อยเนี่ยก็ปรับที่ตรงนี้ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับแต่ว่าเก้าอี้ ergonomic เนี่ยก็จะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือไม่เหมาะสำหรับการใช้งานร่วมกับคนอื่นนั่นเองครับเพราะว่าเวลามานั่งแต่ละทีใช่ไหมมันก็จะต้องมีการปรับระดับนู่นระดับนี้แต่ถ้าเกิดเรามานั่งกันแชร์กันเยอะๆหลายๆคนเนี่ยครับบอกเลยว่าปรับจนเหนื่อยครับเผลอๆปรับจนน็อตหลุดเลยก็ว่าได้เนาะเพราะว่าการปรับระดับแต่ละทีนะครับบอกเลยว่าก็ไม่ใช่ง่ายๆเนาะกว่าเราจะเจอจุดที่ perfect จุดที่เราชอบนะครับก็ใช้เวลาพอสมควรเลยแหละไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพื่อนๆซึ่งเก้าอี้เกมมิ่งนะครับก็จะปรับอะไรไม่ค่อยได้มากนะอย่างเก้าอี้ตัวนี้นะครับก็เต็มที่อย่างตัวที่รองแขนก็จะปรับขึ้นขึ้นลงลงได้เลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับแล้วก็หันซ้ายขวาได้พอประมาณก็พอโอเคนะใช้งานได้ในส่วนของพนักพิงนะครับจะสามารถปรับระดับได้ตั้งแต่ เก้าสิบ องศาจนปรับเอนได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาครับแถมยังมีหมอนรองหลังมาอีกด้วยนะบอกเลยครับว่านอนสบายมากๆแล้วก็จะมีการปรับขึ้นขึ้นลงลงจะเป็นเบสิกทั่วไปนะครับ ปรับขึ้นลงอะไรพวกนี้เนาะซึ่งเก้าอี้เกมมิ่งนะครับมันก็จะออกแบบมาให้เน้นสวยนะครับดูสปอร์ตแล้วก็เน้นกว้างนั่งสบายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าจะนั่งกับแชร์กับเพื่อนๆเนี่ยมานั่งเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยมีปัญหาครับเพราะว่ามันแทบจะไม่ต้องปรับอะไรเยอะเลยเต็มที่ก็แท่นวางแขนแล้วก็การเอนหลังเพียงแค่นั้นเองครับมาที่ส่วนของราคานะครับเก้าอี้ ergonomic เนี่ยราคานะจะค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับอย่างตัวแบบที่มีคุณภาพหน่อยนะพื้นฐานเลยราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหกพัน แต่ว่าสามารถไต่ระดับไต่เต้าไปเรื่อยๆพลิกๆจนไปถึง เจ็ดถึงแปดหมื่นเลยนะเอาเรื่องอยู่นะคุณภาพนี่คือการันตีจริงๆว่าถูกใจเจ๊มากๆถ้าเกิดมีตังค์ซื้อไม่ซื้อ ซื้อเก้าอี้
ลูกชิ้นครับหิว
ไม่ใช่สิเก้าอี้สิบอกได้เลยครับว่าเก้าอี้ ergonomic เนาะก็จะเหมาะมากๆนะครับสำหรับใครที่ทำงานหน้าคอมหรือผู้บริหารนะครับก็จะเห็นว่าชอบใช้เก้าอี้ ergonomic กันเยอะนะครับ และราคาของเก้าอี้เกมมิ่งนะครับจะเข้าถึงได้ง่ายมากกว่าเนาะเพราะว่ามี rate หลายราคามากๆ แล้วก็คุณภาพก็แตกต่างกันออกไปนะครับแต่ถ้าจะเอาแบบอย่างดีหน่อยมีคุณภาพหน่อยก็ สี่พัน บาทขึ้นไปนะครับจนไปถึง สองหมื่น กว่าบาทเนาะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยอยากจะหาเก้าอี้ที่ถูกๆถูกต่ำกว่า สี่พัน ขึ้นไปเนี่ยเจงก็ไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคุณภาพจะไม่ค่อยมีหนังนะครับก็จะแตกขาดง่ายนะครับอย่างฟองน้ำที่จะใช้ข้างในเนี่ยอย่างตัวนี้ก็จะเป็น Memory Foam ใช่ไหมอายุการใช้งานก็จะยาวนานแต่พวกนั้นนะครับก็จะใช้ฟองน้ำทั่วไปนั่งแป๊บๆก็จะยวบนะครับแป๊บๆไอ้นู่นนี่ก็จะพังง่ายครับเจนเจอมากับตัวแล้วรวมไปถึงเพื่อนๆนะครับที่ได้ใช้เก้าอี้เกมมิ่งราคาถูกอะไรพวกนี้ก็จะไปลงกันในเว็บว่าเก้าอี้เกมมิ่งทำไมพังง่ายจังอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนั่นเองครับ สรุปนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยชอบเก้าอี้ที่ดูเรียบหรูนะครับเน้นการใช้งานเป็นหลักเช่นทำงานอยู่หน้าคอมทำงานเอกสารหรือว่าสายตัดต่อวิดีโอครับเก้าอี้ ergonomic คือคำตอบสำหรับเพื่อนๆแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับเป็นสายชิลกว่านั้นชอบเก้าอี้ที่ดูสปอร์ตนะครับมีพื้นที่ที่กว้างนั่งสบายนะครับเหมาะสำหรับใช้ดูหนังฟังเพลงหรือว่าเล่นเกมเนี่ยเก้าอี้เกมมิ่งคือคำตอบสำหรับเพื่อนๆครับครับผมซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับสนใจในเก้าอี้เกมมิ่งเนาะเจนก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเก้าอี้เกมมิ่งนะครับว่าจะต้องดูอะไรบ้างก่อนจะซื้อนะครับจะได้ไม่เสียใจภายหลังครับทำคลิปมาแบบละเอียดเลยล่ะสามารถดูได้ที่ลิงก์ด้านบนนะครับซึ่งหวังว่าคลิปนี้นะครับจะสามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยในการเลือกซื้อเก้าอี้เกมมิ่งและเก้าอี้ ergonomic ได้ไม่มากก็น้อยนะครับซึ่งเจนก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยควรที่จะไปนั่งเก้าอี้ของจริงก่อนนะจะได้รู้ว่าเก้าอี้แบบนี้เราชอบจริงๆหรือเปล่านะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เลยนะและบอกให้เจนรู้หน่อยครับว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบเก้าอี้แบบไหนมากกว่ากันครับผมสำหรับวันนี้ครับผมพี่เจนทั้งสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย